เผชิญหน้า หยุดยิงจากเวลานี้เป็นต้นไป ถ้าฝ่ายไหนฝ่ายหนึ่งยิงก่อน ผมจะถือว่าฝ่ายนั้นเป็นผู้เริ่มสงครามนี้ สิ่งที่ตามมาก็คือพวกผมจะคว่ำบาตรฝ่ายนั้น โดยการตัดการส่ง supply ตัดงบประมาณสนับสนุน แล้วก็คว่ำบาตรทุกอย่างเท่าที่จะทำได้ ยิงทันที
ทำไมฉันต้องกลัวคว่ำบาตรด้วยทั้งๆที่ฉันมีบ่อน้ำมันทั้งสองบ่อแล้วนะ
นายอยากเป็นคนเริ่มสงครามอย่างนั้นเหรอ
เอ่อ
อืม ไม่รู้ดิ
มี
ก็ฉันบอกแล้วไงฉันมาที่นี่ฉันจะผนวกดินแดนคืนแกฟังฉันให้ดีนะ นี่ มันคือดินแดนของฉันไอ้กรวก
พูดแค่นี้แหละ หวังว่าพวกนายคงจะเข้าใจ
ในแต่แกก็ได้รู้เองนะ สัมภาษณ์อะไร รัสเซียจะไม่เป็นรองใครไอ้อเมริกันแกฟังฉันให้ดีนะ สงครามครั้งนี้มันไม่จบง่ายๆแน่นอน ไม่อนุญาตกลับไปซะเรากำลังจะเริ่มสงคราม เราจะประกาศสงคราม
มีรถมอเตอร์ไซค์เข้าในค่ายหนึ่งครับ
ไอ้อยู่ตายอยู่ตายด้วย ไปซะ
เออเออผมผมโดนผมโดนทางเจ้าสำนักเขากดดันกดดันให้มา
ไป ไป ไปซะ
อ่ะ
ระหว่างท่านสำนักกับชีวิตมึงเอาอะไร
อ่ะ
อยากให้ไปนะแต่ขอให้ไปช้าๆหน่อยอะ
เออ เออขอโทษครับขอโทษครับไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ
ไป เอาละขึ้นมา ไอ้นักข่าว แกประกาศข่าวไปซะรัสเซียประกาศสงคราม
ได้ครับ ได้ครับ
กระเป๋าเลยเป๋าไหนก็ได้ขอเป็นสีขาว
เกียวเกียวครับเกียวเกียวครับ